กลูต้าสติ๊กคืออะไร ทำไมต้องกิน สวัสดีค่ะ ชื่อเดือนนะคะ วันนี้จะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับกลูต้าสติ๊กค่ะ แต่ก่อนที่จะให้ข้อมูลสินค้าเนี่ย เราต้องมาทำความรู้จักกับกลูต้าไทโอนกันก่อนค่ะ ข้อแรกนะคะ ความจริงแล้วอ่ะ ร่างกายของเราเนี่ยสามารถสร้างกลูต้าขึ้นมาเองได้ โดยการทานอาหารบางชนิดนั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ กลูต้าไทโอน ถูกนำไปใช้กับการรักษาผู้ป่วยมะเร็งตับค่ะ แต่กลับพบว่าผู้ป่วยที่ได้รับกลูต้าเข้าไปเนี่ยกลับมีผิวที่ขาวขึ้น ดังนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการนำกลูต้ามาใช้กับแวดวงความงามค่ะ เพื่อผิวขาวกระจ่างใสค่ะ ข้อสามนะคะ กลูต้ายังสามารถขับสารพิษออกจากตับ และยังช่วยให้ตับของเราแข็งแรงอีกด้วยค่ะ และสำหรับ MANAGlutaStick ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าดีกรีเขาไม่ธรรมดา เพราะใช้นวัตกรรม CellEnhanz ที่สามารถนำพากลูตาไทโอนให้ดูดซึมลึกได้ถึงระดับเซลล์เลยทีเดียวค่ะ ไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องผิวขาวใส ผิวกระจ่าง ผิวออร่า ตัวนี้ยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ แถมยังบำรุงตับอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครไม่อยากแก่ต้องรีบทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ารสชาติของตัวนี้เป็นยังไง แค่แกะซองก็ได้กลิ่นหอมๆแล้วนะคะ เนื้อน้องนะคะก็จะเป็นสีชมพูใสเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้นะคะ เคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับหอมกลิ่นลิ้นจี่มากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ตัวนี้นะคะไม่มีน้ำตาลค่ะ ใช้ความหวานของธรรมชาตินะคะ ไม่ทำให้อ้วนค่ะ สายสุขภาพ สายความงาม หรือใครที่กลัวอ้วน ต้องลองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเดือนก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวไปกินกลูต้าก่อน